กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมHuwFu และ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันพฤหัส เอาเป็นพฤนี้เกมเนื้อเรื่อง <laughs> คิดโดนสดเลยชื่อรายการกูเนี่ยโอเค ทุกวันพฤหัสนะครับผมจะเอาเกมเนื้อเรื่องมาเล่นนะครับเล่นจนจะจบหรือว่า จบแล้วก็หาเกมเนื้อเรื่องอื่นมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้นะครับผมก็ไปเจอเกมที่มีชื่อว่า Brian the Adventure โอ้ Demo Extra นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม EP ที่ 1 ของการผจญภัยไบรอัน โอ้สวัสดีผมเป็นไบรอันซึ่งผมหล่อมากผมไม่อยากจะโม้ เฮ้ยคุยผีเสื้อได้ไหม อ๋อสิ่งของทักษะ เครื่องสวมใส่ โอเค C คือสิ่งของ โอเคครับเดินไปฮะเฮ้ยอันนี้คือต้นไม้ใบหญ้าอะไรอะ ดอกไม้ ฮัลโหล กินได้ไหมเห็ด ฮัลโหล เฮ้ยมีกล่อง สมบัติเฮ้ยโชคดีกล่องสมบัติคุณได้รับเครื่องดื่มชูกำลัง ยเคกด Z เพื่อที่หน้าจอเมนูแล้วกดเข้าเมนูกด Z เพื่อเข้าหน้าเมนูต่างๆกด X เพื่อย้อนกลับ โอเค สามารถเข้าไปยังหน้าจอเมนูแล้วไปที่สิ่งของที่ใช้งานสิ่งต่างๆได้ที่มี สิ่งของ อ๋อเครื่องดื่มชูกำลัง อ๋อกินแล้วจะกระชุ่มกระชวย <laughs> ชอบจังวะชอบความกระชุ่มกระชวย โอเคครับ ไปครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ แงกแงกแงก What กากจุงเชี่ยเลยเนี่ย ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ผมว่าเครื่องดื่มชูกำลังนี่ก็คือเราจะต้องเขมือบมันแล้วล่ะ ไม่ใช่เปิดครับ เครื่องดื่มชูกำลัง โอเค เราต้องกิน เครื่องดื่มชูกำลัง ว้าว ตาค้าง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าตาค้างเห็นหน้าไหม What the fuck อะ เชี่ยอะไรเนี่ย What เอาทำไมตายอ่ะ ไบอันมึงเป็นคนที่ดวงซวยที่สุดในโลก โอเค เครื่องดื่มชูกำลัง โอเคดื่มแล้วตาค้างครับอ๋อตาค้าง What แสดงว่าช่างหัวเครื่องดื่ม ไปครับแดกไปก็ตายไอ้บ้าเอ้ย เราดูท่า เชี่ยอะไรเนี่ย ไปแล้ว ตาย4 รอบแล้วยังไม่ไปไหนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเดินขึ้นมามันเดินลงมันเดินลงมันเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้าย เหี้ย โอ้ยเอ้ย ผมว่าผมต้องรีบไปรีบไป รีบไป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  มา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 ให้มันอ้อมให้มันอ้อม อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาเฮ้ยอ้อมมาดี อ้อมมาดีอ้อมมาดีโอ้โหเก่งเก่งกาจไบอันผู้แข็งแกร่ง ว้าว ผ่าน คืออะไร ประตูล็อกหากุญแจโอเค ไปครับ เฮ้ย กล่องได้กุญแจแล้ว เอ๊ะ ไม่ไป ไปประตูดีกว่าอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย กูตายครั้งที่6แล้วไอ้ไบอันไอ้สารยามเอ้ยแต่ต้องรอดทุกคน ได้กุญแจแล้วรีบไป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  เออ เฮ้ย What the fuck ไอ้เหี้ยเอ้ยไบอันมึงเป็นคนที่ดวงซวยที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมึงมา รีบครับรีบครับได้กุญแจแล้ว กูเกลียดผู้พัฒนาเกมเชี่ยนี่ โอเค ล่อมันได้ไหม มันตรงนี้ได้มันตรงนี้ได้ มาเด้ มาเด้มาเด้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวตอนนี้เอ้ยบอกอาบอกความมึงเอ้ยบอกปลอบ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอ้ ทำไมถึงทำกับอันได้ โอเคได้กุญแจครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วครับอ้าวโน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 โอ้ยโง่ไอ้โง่เอ้ยโง่ ไอ้โง่ไปแล้วไปแล้วจ้าไบอันผู้เก่งเฮ้ยเฮีย มึงเกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะผ่านอยู่แล้วมาดูเย็ดเค เฮ้ยเดี๋ยวกดชิปโอ้โหกดชิปวิ่งช้า โอเค มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแอนเงี้ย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 มานี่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 โอ้ไอไก่อ่อนเอ้ยมาดิ เฮ้ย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  what the fuck เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่กูต้องมาเจออะไรแบบนี้ไบอันมึงเป็นคนที่ดวงซวยที่สุดในโลกละ ไปจ้าฮึบฟ้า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 มาดีมาดีมาดีวู้ไอ้กากไอ้กากไอ้กากเออปากกากไอ้ปากกาก ไปครับไบอัน ไปครับวิ่งครับพี่น้องครับ วิ่งครับวิ่งครับ Holy shit วิ่งครับวิ่งมาแล้ว checkpoint เอาวะ checkpoint checkpoint วะ เชี่ยกูจะเจออะไรอยู่วะเนี่ย เชี่ย what the fuck เอากล่องนี้อย่านะ ได้รับกุญแจเฮ้ยดวงดีจังได้รับกุญแจแล้วไปไหนต่อไบอัน ไบอันไปไหนต่อผมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย what the โอ้เชี่ย อันตราย ป้ายดอกไม้ ปีศาจที่ดุร้ายมากจึง ได้สถาปนาไว้ดอกไม้ปีศาจอีดอก อย่างไรก็ตามมันฉลาดพอที่จะข้ามแมปได้ คุยเหอะ มันฉลาดพอที่จะข้ามแมปได้วะกุญแจมาฮะ ดอกไม้ดอกไม้ จ๊ะเอ๋อามไปอันเอา เราโลไปแล้วจ้า นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น แกะแกะ มันต้องมีอะไรมันต้องมี Holy shit อ๋ออ๋อยา คุย ไบอัน นี่ มึงจะดวงดีไปไหน เฮ้ยจะดีเหรอไบอันลงมางี้ดี ดีเหรอเพื่อนเกาเหอะดีดิฟูเฮ้ยเฮ้ย กูบอกมึงแล้วไบอัน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแม่งมันเริ่มตรงนี้เลยไอ้ฟาด ไบอันผู้น่าสงสารไม่เป็นไรไบอันกูจะช่วยมึงเองใช่เหรอใช่ไบอันเชื่อกูอ้าวพวกกูเซียนแล้วเพื่อนกู holy shit โอ้โห โอ้ปุ๊บเดี๋ยวเราอย่าไปทางนั้นไบอัน ดี อย่าไป ได้เชื่อพี่ ดีไบอันอย่าลงไปลงไปมันเป็นทางหลอกเพื่อนเราขึ้นไปเราขึ้นไป เอาเว้ยเชื่ออะไรเนี่ย ไบอัน ว่าไง ไปเก็บกล่อง Holy shit อ้า โอ้เย็ดแม่โอ้ยกูต้องยังไงกับมึงไบอัน ฮะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรก็เหี้ยแล้วไอ้ฟาด มาดิ มาดิเฮ้ยมาแล้วเอามาแล้วจ้า เงา เงี้ยว เงี้ยวเงา เงา ไปดิ ไปดิ อันระวังนะอัน อันระวังนะแถวนี้มันเถื่อนว่ะอัน จะไปยังไงวะนะ เอาลงมาลงมาอันโอ้โหอันโอ้เดี๋ยวนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะผ่านไงเนี่ย ใจเย็นอันใจเย็นเราต้องทำได้ เฮ้ย เกมนี้มันอาจจะโยกเราก็ได้ไอ้อัน ใช่เราต้องลองกลับไปดิอันกลับไปได้ป่ะ ไม่ไหวแล้วอันกูจะไม่ไหวกับเกมแค่นี้แล้วอันใจเย็นไอ้ฟูมึงต้องทำได้เพื่อน ได้อันกูจะเชื่อมึงดีมากฟูกูเชื่อในตัวมึง ฟูวิ่งอย่างอันอย่างมันยังไม่โผล่ฟูวิ่งอ้าวแดกบายแดกบายมาเด้มาเด้ กูว่านะ ไอ้ฟู กูว่านะเว้ย แถวเนี้ยมันเถื่อนว่ะกูรู้แล้วไอ้อัน แม่งเถื่อนจริงๆอ้าวโน่ อ้าติด <laughs> เฮ้ยเหี้ย developer กูจะฆ่าพวกมึง มึงเล่นเอาเกมเหี้ยอะไรไอ้อัน อุปสรรคของมึงเยอะจริงๆนะอันนะ กูว่าอะไรไอ้ฟู ไอ้อันไปอันได้อยู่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  อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่อันได้อยู่ ได้อยู่อันได้อยู่ แล้วว่าหลอกล่ออันหลอกล่อเอออันหลอกล่อไปอัน โอ้ย ไปอัน ไป เราต้องผ่าน อันไปเราต้องผ่านอัน ไม่เป็นไรไอ้ฟูเชื่อใจมึงเพื่อน ดีมากอัน ไปอันมานี่มานี่มานี่ อันเฮ้ยสัตว์ประหลาดเชี่ยนี่มันโอ้เมียงเอ้ย ไอ้อัน กูจะผ่านไหมเนี่ยไอ้เอ้ยสารยำไม่เป็นไรไอ้ฟูมึงทำได้ แฮ่ มาเลยไอ้มาแล้วมาแล้วเอารอรอรอมีรอมีรอวุยวุยวุย โอเคอัน เฮ้ยถ้าเราเดินย่องมันจะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเราใช่ไหมอันใช่ไอ้ฟูมึงต้องเดินย่องก็ไอ้เหี้ยอะไรอันไอ้ อ๋อ ครั้งที่21ไอ้อันไหนบอกเดินย่องมันจะไม่รู้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันในฟูเมื่อกี้กูก็ทดสอบเหมือนกับมึงนั่นแหละโอ้ยสารยามเอ้ย ไม่เป็นไรฟูมึงทำได้กูเชื่อใจมึงเพื่อนอ้าวโอ้ปักปอบปักภาค22ครั้งแล้วไอ้ฟู มึงเล่นกูตาย22ครั้งแล้วเออน่ะไอ้อันกูไม่รู้ไงเออไม่เป็นไรฟู กูเชื่อใจมึงเพื่อนฟูได้อันได้กูคราวนี้แหละกูจะพามึงรอดมาถึงเฮ้ยมันมาแล้วอันมันมาแล้ว โอเคสวยอันอย่าไปทางนั้นไอ้อันได้ฟูมาทางนี้เพื่อน กูรู้แล้วไปยังไงเพื่อนกูรู้แล้ว ทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อน เออ ถ้าลงไปนะเราก็จะเจอ สัตว์ประหลาดสารยำนั่นนะไอ้ฟู ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่เพื่อนขึ้นไปนี่ เออนี่ตรงนี้ไอ้ฟูตรงนี้ ไปดิไอ้ฟูโอ้ยเฮ้ยทำไมตรงนี้มันยากจังวะ อ่ะเอาใหม่ไอ้อัน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นชั่วโมงอะไอ้เกมเนี่ยกูบอกเลย ไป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  ผ่าน episode นี้ก็พอก่อนนะไอ้ฟูสมองกูไหลหมดแล้วได้อันโอ้ ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง ไอ้อั้น มึงนี่เป็นคนที่น่าสงสารจริงๆว่ะ ใช่ ที่มึงเล่นตัวกูตายเนี่ยเป็นเพ่อมึงเลยไอ้ฟูไอ้สารเลวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ได้อยู่อันได้อยู่ ไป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  ลงมาลงมาเพื่อน ลงมา ลงมาเพื่อนลงมา ไปป่าดงสุกุยไปเพื่อน ป่าดงสุกุย อะไรคือป่าดงสุกุยวะ ได้เหรอเพื่อนข้างบนเนี้ย ได้เหรอ ฮะไอ้อั้นคิดว่าได้นะไอ้ฟู ได้เหรอวะเพื่อน ย่องไปได้ไหมเพื่อน ย่อง ย่องย่อง มาแล้วไอ้อั้นไอ้สัตว์ ไปแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยอั้นไปไงวะ โอ้โหแม่งเต็มเลย ไอ้อั้น กูไม่ผ่าน ผ่านไงวะไอ้ฟาดเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟูใจเย็นดิวะเพื่อนได้ได้กูจะใจเย็นไอ้อั้น กูตายเป็นร้อยกว่า25 รอบกูยังไม่บ่นให้มึงเลยไอ้ฟูเฮ้ยเฮ้ยอั้น โอ้แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ไอ้เกมเหี้ยนี่ เกมเนื้อเรื่องจริงปะเนี่ยไอ้ฟาด ตรงนี้ดีดีอัน มาเนี่ยมาเนี่ยไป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  โอ้โหแม่งวิ่งอย่างเร็วเลยเหี้ยโคตรโอพีไอ้สัตว์ ไม่ไปไม่ไปไอ้ฟู แกะ เดี๋ยวนะไอ้ฟู ในตัวมึงมีอะไรบ้างวะทักษะ โอ้ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องเลยมึงจะให้ทักษะกูมาเพื่ออะไรในเมื่อ มึงก็ให้กูเดสมอลเล่เหมือนเดิมอ่ะ ครั้งเดียวตายไอ้ฝัน ไม่มีอะไรเลยเพื่อน ไม่เป็นไรอันไปเรา คนเราเกิดมาตัวเปล่าก็ต้องกลับไปตัวเปล่าหรอวะเพื่อน ได้ได้กูได้ กูจะไปไงวะเพื่อน เอเอากุญแจตรงนั้นมาทำไมวะเพื่อน กูไม่เข้าใจว่ะเพื่อน กูไม่เข้าใจเหมือนมึงแหละกู ไปดิฟูไปดิฟูไปโอ้โหเหี้ยทันด้วยว่ะไอ้อันมึงเก่งมากใช่ฟูมึงเก่งมากเลยไอ้สัส ไปไหนต่อเลยทีนี้กู จ้ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยกูรู้แล้วไอ้อั้นกูรู้แล้วกูก็รู้เหมือนกันไอ้ฟูมันจะกระโดดดักหน้าตรงนั้นแล้วก็วิ่งกลับมาไงไอ้อั้นใช่ไหมใช่ไอ้ฟูใช่ใช่ อย่าไปกลัวไอ้อั้นอย่าไปกลัวอย่าไปสดอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ตาย28รอบแล้วไอ้ฝัด เราต้องผ่าน episode นี้ไปให้ได้ใช่ไอ้อั้นกูต้องผ่านไปถ้าไม่ผ่านกูสมองไหลตายอยู่ตรงเนี้ยไอ้อั้นเอ้ย ใช่ไอ้ฟูมึงต้องทำได้เพื่อนกูเชื่อใจมึงมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วไปแล้วเพื่อน ได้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 แค่เสี้ยววิแค่เสี้ยววิ ได้ได้อย่าโลกอย่าโลกเราทำได้เราทำได้เราทำได้ เราทำได้อั้นใช่ไอ้ฟูมึงทำได้เพื่อน มึงทำได้ ไป ไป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  ปาปาปาต้องใจเย็นต้องใจเย็น โอ้แม่งเอ้ยมึงก็รีบมาเกินโอ้ยกูสั่งไอ้จับเอ้ยไอ้อัน เฮ้ย กูว่านะ ไอ้ฟู เราไปเอากุญแจนั้นก่อนดีกว่าไหมว่าเพื่อนแล้วกลับมา ว่าเขาท่าว่ะไปไอ้อันเอากุญแจนั้นก่อนก็ได้เพื่อนไป ไปละไปละไปละ ได้ไหมเพื่อน เอาไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ชิบหายแล้วไอ้อัน เชี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วตอนนี้ไปอันกูเชื่อใจมึงเพื่อนกูเชื่อใจมึงไอ้ฟู ไปอัน มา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  ไปแล้วอันกูไปแล้วเพื่อนดีดีดีฟูดี ไปเพื่อนไป แกะแกะ ไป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  ไปเพื่อนไปค่อยๆตอนนี้แหละเอากลับมาทำไมไปเพื่อน ต้องรีบ ไปเพื่อนไปเพื่อนต้องรีบเพื่อนต้องรีบ ว้าว มาแล้วเพื่อนกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วดีไอ้ฟูดีอย่าลืมขึ้นมาตรงนี้มันก็จะกระโดดดักตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาเพื่อน กูเข้าใจดีเพื่อน อ้าวนอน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 เฮ้ยนอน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 งงงงไอ้ฟาดงงเฮ้ยเชี่ยมันติดเทอร์โบมาไอ้ฟูไอ้สั้นโอ้ นี่กูต้องเจอเหี้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ย checkpoint แล้ว checkpoint แล้วไอ้ฟู ดีดีกูรู้กูรู้ กูควรจะไปทางไหนก่อนดีวะไอ้อันกูก็ไม่รู้เหมือนมึงกันเลยอะ เอ้าชิบหายแล้วไอ้อันกูจะไปทางไหนดีกูไม่รู้ เออ ลงไปข้างล่างนะเออลงไปเลย เฮ้ยมีคันโยกว่ะอัน โยกดิ โยกดู อุ้ยไอ้ฟูมีสะพานว่ะเพื่อนเออกูรู้แล้วกูเห็นเหมือนกับมึงแหละเออไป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 ไอ้ฟู กูว่านะไอ้ฟูอ้า โอเคครับผมก็ขอจบเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับ EP แรกของไบอันผู้อับโชคนะครับผมเอาไว้เจอกันวันพฤหัสหน้ากับ part 2ของเกมนี้ว่ามันจะ ปวดประสาทหรือปวดหัวสักแค่ไหนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์ไปด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม นะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอยู่ โอ้ไม่ไหวแล้วไอ้ไบอันไอ้สารยำเอ้ย